แจ่แดดเล็กน้อยครับพี่น้องผีพวนกับผีพวนครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่า
พี่น้องเห็นบ่
มามามาพี่น้องมาตุ๋ยเลยพี่น้องโอ้โหเกียเกียอกโลกฮะ มาพี่น้องมา อือหือ โอ้โห
กินให้มันหวานเด้อพะนะ <laughs> เปิดก็หาบักสมเนาะ
สวัสดีครับมิตรแดนแฟนติกอนฮอดสู้ขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้า
มามาพี่น้องมื้อนี้ครับพาเขาโคกเขาป้าเยอะน้อยครับพี่น้องมาเด้อครับมื้อนี้แจ่แดดเล็กน้อยครับพี่น้องผีพวนกับผีพวนครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่า
พี่น้องเห็นบ่
มามามาพี่น้องมา
มันงามคักเลยพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องมาครับหน่วยใหญ่หน่วยงามครับ เฮียผีพวนครับพี่น้อง
มันมืดบ่พี่น้อง มืดบ่
บ่เหมือนดอก
ติ
มาเด้อครับแฟนครับสู่หมองสู่บอลครับมาเด้อครับพูดแม่นั่นก็ใครอยู่น้องเมืองท่านไหม
อันนี้แหมอยู่หนองเมืองทานแม่นางหน่อย
มาเด้อไอ้ขายลอตเตอรี่ครับแลนผู้เป็นบักพร้าวปั้นพี่น้องอยู่หนองเมืองท่านครับ
ทุกทุกคนจ้าที่ติดตามที่ชมบ่าวปุ้ยจุผักอยู่ใน
แม่น มามามาพี่น้องมา
ในตลาดนั่นล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ
มามาพี่น้องมาใส่เลยครับบ่ต้องเบาไร จด หืมพี่พวนนี่มันคือไข่หลังใช่พี่น้องเอ้ยมันนี่ แกะแกะครับ
อันนั้นแดงๆนี่มันสีหวานเลยพี่น้องแต่ว่าพี่ไปหาอัน
หวานบ่ นี่พี่น้อง
หาหน่วยมันสี <laughs> เขียวก็มีพี่น้อง
โอ้ยให้ครบ
เขียวนี่ส้ม โอ้ยโอ้ยเมื่อย <laughs> หน่อยแก้ว แก้วอย่าเป็นขวม
มาพี่น้องครับแซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้องครับแจ่วพริกผงครับพี่น้อง
แก้พี่น้องเฮาเบิ่ง
ตุ๋ยเลยพี่น้องโอ้โหเกลี่ยเกลี่ยอกโลกฮะ โอ้ เอาเตือนไว้เตือนไว้ร่มแห้งครับ
จาน
มาพี่น้องมา อือหือ โอ้โห
พี่เลียลิ น้ำลายแตกมาพี่น้อง
จวดจาดพระเจ้าจอดครับพี่น้อง
ถ้าว่าอย่ากินแบบสมๆเด้อกินแบบหวานๆเด้อ
ห่วย
มันสมเนาะ ก้อยก็หาหน่วยสมเนาะยายก้อยก็ว่าบอกเล่าอยู่ดอกเล่าเลย
มา
หัว กินให้มันหวานเด้อพะนะ <laughs> ก้อยก็หาบักสมเนาะ สมอีหลี
โอ้โห เจ๊แดดพี่น้อง มาเด้อครับ แซ่บๆกันครับพี่น้องมาเนี่ย ผีพวนครับจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้อง
ไปขายลอตเตอรี่อยู่หั่น อุดหนุนเราอยู่ได้สองใบ สิบสองล้าน
ว้า อืมอะไรใคร
ไปถ่ายคลิปไว้อยู่เด้เว้ย มันเป็นของข่อยเด้
โอ้ยแต่ว่านี่ถือกันยากกันล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจะซื้อมันนี่เฮ็ดประแพร่ห่มได้แล้วมันถือเที่ยวอยู่ ผมหวังนะพี่น้องเนาะ อื้อหือ ลองมึงหน่วยสี สมๆกันนะพี่น้องมัน
อันนี้มันก็สมอยู่แหละ แจ่ว
ตัวเลยครับ
น้อยเสียไปตำเหมือนว่า ตำบักพี่พวน เป็นแนว
โอ้ สีเหลืองนี่จวดเลย
จ้ะ
เอาลองเบิ่ง
นี่เราก็อยากได้จังซี่ล่ะถ้าพ่อข่อยหาแต่สีเหลือง สีแดงก็ มึงเนี่ยคนโลดขี้เลดเธอคือไข่อัน
อืม คือไข่หลังไก่
ไข่หลังไก่ไข่หลังเป็ดเนี่ย
อืมสั่นละ
ข่อยก็ขึ้นโดนไปหน่อย
อืม
เวียนวักโดนโผด ข้างในมันสิเป็นเม็ดเม็ด พี่น้องก็สิ
โอ้ สมคัก
คนอีสานสิหูอยู่จ้ะหมกผีพวน
แม่น มันเป็น ผลไม้ชนิดหนึ่งที่กินยากครับ เหี้ย
กินง่ายอยู่
อยู่สูงนะพี่น้องเอ้ย
กินง่ายอยู่เด้ ไปซื้อมีหลายร้านอยู่เด้อจ้ะ อยู่ในอันน่ะอยู่หนองมื่นตลาดหนองมื่นทานตลาดของ ของป่า
ก่อนจะเป็นหน่วยเนี่ยเพี้ยหนึ่งเนี่ยพอต่ำกว่าห้าปี
มันยังเป็น
แม่น มันจะเท้าขึ้นไปสูงๆพี่น้องเอ้ย
จังสั่นติเพิ่น
โอ้ยจะสิได้เป็นหน่วย
ข้อยเห็นนั่น เขี้ยมันอยู่เด้แต่ว่าข้อยก็อยากขึ้นเอาอยู่มันสูง อืม
คือหมามันจะเลื่อยขึ้นน้ำโคกไม้สูงๆครับ จะมันจะเชี่ยไงซ้ำขา
อันไว้เหลียงเหลียงกัน ไว้เขียวๆนี่ข้อยถ้าเอาไปตำดอกข้อยเอามาให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บจ้านี่ ของแซ่บ
อืม
เอาสุกก็ว่าสุกพร้อมกันเนาะ ว่าเป็นหน่วยก็เป็นพร้อมกันสุกก็สุกพร้อมกัน เฮ็ดสิไหวเพิ่นว่า
พี่ควรเป็น
พอพี่พวนก็ออก สิไหวจั่งใดมันฮอกับ นั่นเนาะ สูตรสุดท้ายจั่งซี้บ่
อื้อหือ
แม่นบ่ แต่ว่าเดือนพุ่นเด้ ก็ยังออกอยู่เดะเห็ดปวก
เกาบอกพี่พวนออก สุกเฮ็ดปวกกิ๊กออก
เพิ่นว่า
แม่น
มันสิออกอีกโดนอยู่นี่มันยังมันยังมีหุ่นเขียวอยู่
มันบ่ทันน้อยอ่อนมาติ
แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะมาแจ๋ปากค่ะ
โอ้
จบจบอยู่ จบเด้อพี่น้องเอ้ยก็อยากให้ได้กิน
ขอโทษขออภัย
เราก็ก็สิอยากกินแก้วน้ำเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราเป็นแก้วผงจ้ะ เราก็แถมมานำจ้ะ
แก้วผงมันยังติดดี
เราเราแถมมานำอยู่แต่ว่า มัน
บ่พอ
มันบ่พอก็เลยมาเฮ็ดใส่อีกจ้ะ
อืม
ส้มจวดจัดมันคือขึมลงขึมลงแต่พี่น้องว่าบ่
อากาศครึ้ม
ฝนสิตกอยู่เด่น
ฝนสิตก แม่น ลมไปไว
ใจลอย
อืม
ไอ้แดงๆมันสิหวานแล้วว่ะมันบ่ต่างกันดอกเด้อยายนางหน่อยเอ้ย
มันต้องสุอีหลีพู้นมันจั่งหวาน เปียกดำปื้อๆพู้นแหล้ว
มันมีเปียกดำกว่านี้อยู่ติ
มีมันเน่า อืม อืม
แต่ยังว่ากินบักสมแล้วสิมาให้กินหวานๆจั่งใดเนาะ ว่าบ่ บักผีพวนมันสิเป็นอัน เป็นอื่นลื่นลื่นลื่นแหมในมันกระดึดกระดึดดิ
แม่นรุลัดรุลัด
อืม กินจั่งใดก็บ่พอดอกพี่น้อง กินจั่งใดก็บ่อิ่มแม่นบักอันนี้
เลือกไง
อืม พวกนี้หวาน
โอ้
เอาพวงส้มดีกว่า มันนี่พอดีเลยพี่น้อง แหมมันหน่วยใหญ่ขี้เลดขลาดมันงามแหม เห็นจ่าชาติแล้วอั่น อัน โพสต์ลง
อืม
เพจแล้ว ก็เลยขอพิกัดแล้วแล้วว่าอยู่ยโส บัดใดแท้มันบ่ฮอดยโสก็มี ช่วงนี้มันสิมีไปหมดจ้ะ
หนาออกเลย
อย่ามันแล่นไปหาจ่าชาติพุ่นเนาะอยู่ยโส
อืม
หลากหลาย
อืม
นี่แหม มันใหญ่ๆเจ็ดเลียดชัดลาด
คือหยัง
ก็ยังว่าไข่หลัง
เดี๋ยว อืม
ไข่หลังไก่ไข่หลังเป็ด เป็ดเถิกไหมมันมักมีเด้ ตัวเถิก จังซี่ล่ะ อุ้ย
แก้วง่ายพี่น้อง
อืม เกลียกแก้วคักๆกัน แก้วน้ำก็สิแซ่บอยู่เดะเนาะ
เสียคนละรูปแบบ เป็นไงแก้วผง ฝนตกลิ้นแล้วพี่น้องบ้าน อือ
เจ้าแก้แดดแนวใด
จากฝนตกแล้ว
ว่างหันมันแดดนี่เนาะ
อืม
บัดนี้มันก็ฝนตก เทิงแดดเทิงตก เห็นอันหน่วยสีส้มๆจั่งซี้รูใส่ เป็นน้ำหนาม
ขึ้นบางอย่างก็ระบาด
อิหยังเข้าๆนี่แหม
บักเขาบ่ไม่ยังไง กับพันเดียวกันหรือมั้งยังไงวะ
แม่นหยัง ก็จั่งบักฟักเข้าแหมแต่ว่ามันหั้งกัน มันเป็นหนามๆคือบักฟักเข้าแหมพี่น้องแต่ว่าหั้งหน่วยคือบักผีผ่วนนี่แหม
ฝนตกลิ้นแล้วพี่น้อง ตกไม้แห้งให้ปลาลูกคักๆแน่เนาะ
เขางามเป็นหยังพุ่นน่ะพุ่นน่ะเขียวขจี
อืม
พุ่นน่ะสะสะสะ
อืม
อิหยังก็เขาเอิ้นนะ ปิวไสวอ่ะว่าสิว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม โอเด้อน้องไส้ พี่พวน
น้องชายก็สิได้กินคือกันล่ะแม่น้องไผอั่น ซื้อฝากอยู่ น้องชายมักเดะ หมอผีผ่วน
อืม โอ้ เช็ดเฉียวเลยพี่น้องกินไปกินมา
กินไว้ดิบลองเบิ่ง
ไม่คิดต้องไปตำ สมปะ
เปียกมันปัด มันแจ๋บ่ได้มันต้องจ้ำแจ่ว
อืม นั่งนวดกับหวานนั่งนวดกับจวดเลยพี่น้องเลย
นี่แซ่บวะปุ้ย อืมแซ่บ มันหยัง
จัวกันจ้ะ
เอาบ่ตัวแซ่บอีหลี อืม แซ่บ มันคนละต้น กินเบิ่ง
อืมไม่ลืมกันนะ
อย่าเถอะเมียตัวได้ ลองเบิ่ง
ฝนตกเลยพี่น้องมา ปิกปกปิก
อืม ฝาด เปียกมัน เอายังความสม บ่ทอ บ่ทอพวกนี้ พวกนี้พวกนี้ พวกนี้บ่ทอ ว่าหน่อยก็หิวนม
มันน่ะหิวนมพี่น้องเลย
ไปฝนตกแล้ว
อืม
เบิ่งว่าหน่อยกินนมกันพี่น้อง ฝนมาแห้ง
โอ้
งัวอยู่ทางนอก
สมพี่น้องเอ้ยฝนตก
สิเฝ้าไปเอางัว งัวเขา
ที่ว่าแซ่บครับพี่น้องสมบอก อมหวานอย่างน้อยครับร่างปุ่มตรวจเลยพี่น้องจี๊ดเขาแต่ว่าตาลิบพุ่นละพี่น้องเอ้ย
กินนั่นแล้วก็บ่เป็นอิ่มบ่เป็น
แม่นมื้อนี้มันต้องกินจับกินแจ่บเพิ่นว่าแนวบ่แม่นแนวกินกับเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังได๋ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์แชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้ครับไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่เด้อพี่น้องโชคดีความสุขเก็บอย่าขายอย่าจนครับร่ำรวยสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พี่กี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง